คุ้มเพียงเข้าแอป Shopee แล้วช็อปกับ Shopee Live แจกโค้ดลดเพิ่ม 50% Shopee มีครบ
เจอกันต่อไป ของเราไปนั่งตู้ ไปมาแล้วฉันจัดการเอง ขอมันได้แค่ไหน1 ชั่วโมงเต็มที่
เอออาจจะมีคำหยาบนะคะขอโทษด้วย
คุณนะโลล่าจ๋า
ตอนนี้เราเล่น super sus นะคะใครอยาก
สวัสดีครับทุกคน
เล่นเดี๋ยวเราจะ
มาแล้วครับ ดีกว่าไม่มานะครับ
บอกชื่อเกมตรงหน้า ชื่อคลิปแล้วเพราะเราทิ้งลิงก์ไม่เป็น
ในแอปเปิล อะไรนะไม่ดีดี เยี่ยมอ่ะ เยี่ยม ที่
ใส่ก็ปรับได้หรือเปล่า ปรับเป็นอมตะ
ไม่ปรับทัน
ดุน
อันนี้
ดุนดุน
แต่ละคนอันนี้อ่อนจัดอะแต่ละคนอะ
เราที่เห็นกับชีวิต
เราจะเล่นเป็นไรวะ
อ่านหนังสือจบไม่มีความสุขเลยอธิบายนี่มาสิ
Fate is like the two sides of this coin. For I shall determine which side is up.
สาอะไรวะ
กระสุน300 นัด
เอ้ย เดี๋ยวไปนั้นดีนะคะ เดี๋ยวไปทำ quest ตรงนั้นดีกว่า เอ้าไฟดับพอดี
และ แกไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าเกลียด
แต่ปู่คงอายุยืนอยู่เป็นร้อยปีเพราะปู่เป็นคนแก่ที่แข็งแรงมากโอเค ได้ครับ ผมเชื่อด้วยเป็นต้นโอเค
เฮ้ย ว่าไอ้ใครจูดมาแล้วไม่อยากทำ quest แล้วไปละ
ถ้าแกลืมเรื่องไล่ล่าจนชั่วเพราะสุดท้าย
อุ้ย
ก็ใช่
ว้ายใครจูมาว้าย โอ้ใครโดดท่อต่อดาว
สีเหลืองเป็นครับผมอยู่กับสีเหลืองอยู่ครับ แล้วมึงแล้วคือมึงตูดทำไมเป็นหมอครับ
ทุกคนเราได้เลยเราเป็นจ็อกเกอร์ทุกคนเราได้เลยเราเป็นจ็อกเกอร์ ทุกคนเราได้
เฮ้ย
เออ
พูดว่าไอ้เหี้ยได้
พูดอะไรวะ
ทุกคนหน้ามาทุกคนหมดแก้วหน้ามา
โหวตทำไม
เฮ้ยมึงอย่าสีเหลืองโง่ทีมพวกกูทำไมกูผิดที่อะไรเนี่ย ไอ้ดำ หืม ไอ้เพื่อนมึงเป็นไทยซีนเหรอ ทุกคนโบดสีเหลืองเพราะ
อะไรเองไม่อยากเล่นแล้วเหรอ
แต่กูไม่ตายอ่ะ
อุ้ย
ทุกคนเมื่อกี้เราเห็นสีเขียวยืนอยู่หน้าศพ เห็นสีเขียวยืนอยู่หน้าศพ ทุกคนโหวตสีเขียว
ก็มันมีหมอไม่ใช่เหรอ
เราเห็น
อ๋อ
ไม่ใช่
มากูเป็นหมอกูเป็นหมอกูก็บอกว่ากูเป็นหมอ กูเป็นหมอ ฟัง ไม่แล้วมึงไม่รอให้ก่อนเหรอ
เราว่าสีเขียวเป็น สปายทางตาอยากว่าฟ้าเหรอ
บัวสีเขียวสีเขียวมันไม่ได้เป็นหมอกูเป็นหมอ
สีเขียวคนไหนเหรออ๋อรู้แล้ว
คนแรกเลยค่ะไอ้
ชื่อว่า
จะมีคนโกหกหรือไม่ก็อะไรอ่ะ
เออแล้วใครเป็นหมอ
ดูหนังและซีรีส์มันๆแบบเต็ม max ดูได้ไม่อั้นทุกที่ทุกเวลากดสมัครเลย
แต่อิงควรใช้วันของโอ้นะ
ทุกคนคิดว่าสีเขียวเป็นเปล่า เพราะสีเขียวมันมีหมอนะ แล้วเมื่อเราบอก ว่า ไอ้เขียวเป็น ไอ้เขียวเป็น
มึงจะโหวตทำไมมึงอยากให้เพื่อนไม่หมดเหรอฮะอีค่ะอีสัตว์ที่ร่างกูสาเป็นหมอแล้ววันหลังกูไม่เป็นแล้ววันหลังกูไม่เล่นแล้วอีเหี้ยล่ะ
ทุกคนโหวตเบบี้ทีทุกคนโหวตเบบี้ทีทุกคนโหวตเบบี้ทีเบบี้ทีเป็น
เชี่ยอะไรกูผิดเนี่ยอะไรเนี่ยมึงพูดไอ้ฟ้าหนู
คนโหวตเบบี้ทีทุกคนโหวตเบบี้ที ทุกคนได้โปรดโหวตเบบี้ที
คืออะไรปะ
พร้อมคุณประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ๆให้เจ้าเหมียวสุขภาพแข็งแรงพอใจในทุกวัน วิสกัสรสชาติที่เหมียวพอใจ
ไม่มีใครเชื่อเลยไอ้เขียวเป็น
เออเดี๋ยวมันก็ชนะแล้วเนี่ย
โอ้โห โง่จัดเลยพวกนั้น
ผู้สื่อข่าวสอบถามนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีถึงประเด็นปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชา ที่มีการรุกล้ำพื้นที่อ้างสิทธิ์บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงกระแสปรับครม.แต่ปรากฏว่านายกได้เดินเลี่ยงจุดที่สื่อมวลชนรอสัมภาษณ์ รวมถึงเลื่อนจุดขึ้นรถ โดยเดินออกไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งสื่อมวลชนได้พยายามวิ่งตาม
เหล่านักช็อปเตรียม
ส่งยิ้มแต่ไม่ตอบคำถามและขึ้นรถทันที นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีเผยถึงกระแส
ว่า
ปรับครม.
เข้ามาในนี้ได้ไง
ว่าจะได้ไปนั่งคุมกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่ายังไม่มีอะไรตอนนี้สถานการณ์ยัง
โอ้ช้อปปี้มาไงวะ
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวถามถึงความพร้อมหากได้รับมอบหมายให้ไปนั่ง
โอ้ย
รัฐมนตรีมหาดไทยจริงนายประเสริฐได้ยิ้มพร้อมตอบว่าตนนั่งตรงไหนก็ทำงานได้ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวเผยจำนวนนักท่องเที่ยวตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 1 มิถุนายน 68 มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาสะสมแล้วกว่า 14 ล้านคน โดยภาพรวมในสัปดาห์นี้มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้นกว่า 570,000 คน เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้า 54.11% เฉลี่ยวันละ 82,000 คน โดย 5 อันดับแรกได้แก่มาเลเซีย จีน อินเดีย เกาหลีใต้ และสิงคโปร์
เคียงราชา มั่นสืบสานทุกฐานถิ่น พระภูมินทร์เจ้าแผ่นดิน
คือ
ชีวินสยาม เมตตากระจ่างใจ
เสียงอะไรวะ
ยังมาจับของใครอ่ะเมื่อกี้โอ้อีป้า ฮะ แต่คนนี้เขาว่าจะสีขาว ไหน ความดังขาวเหรอ ฮะ นั่นนะ ต่อได้ ได้เงินมา
เร็วได้ไหมพ่อ ไม่เลยแค่คนเลย
ปิกาจู ติดเรากูก็ผีอ่ะ เก็บปอ
ไป แต่ไม่เป็นไร
เราจะไม่กลัวตัวแฝดที่อ่อนแอหรอกนะ
ลูกเรือ ไม่ให้เลือกบทบาทเลยเนาะ โอ้อยากตบได้ AI ว่ะ อยากตบได้ AI
ที่โรโบที่เอ็นค่ะ
สวัสดีแม่ ไป
สอง สาม
อ้าวใครฆ่าวะ
สอง เดี๋ยวนะ ไม่ได้มีหมอนะ ไม่มีรอผม
ไม่หมอใครไม่ได้ ไม่เป็นหมอดี